เรากับเขายังมีความห่างกันพอสมควร เราชื่นชมนักเตะที่ไปเจลีกแต่เขาก็มีนักเตะที่อยู่ในเคลีกซึ่งมีเลเวลพอๆกับเจลีกแล้วก็มีนักเตะในยุโรปนะครับเป็นครึ่งทีมนักเตะที่อยู่ในยุโรปของเขามีส่วนร่วมทั้งหมดเลย เราอาจจะยังมีนักเตะที่ไปเล่นอยู่ในลีกที่มันสูงกว่าไทยน้อยและนักเตะเหล่านี้พอกลับมาเนี่ยเขาถูกใช้งานมีตัวทดแทนที่น้อยเกินไป เราไปใส่กับเขาบทบี้ขยี้กับเขาที่เกาหลีใต้ที่โซลคัพสเตเดียมได้เก้าสิบนาทีพอกลับมานัดนี้มาเจออากาศร้อนแต่สุดท้ายครับความฟิตของเขาในระดับดีกรีนักเตะยุโรปในระดับดีกรีนักเตะเคลีกมันก็เหนือกว่าเราอย่างชัดเจนครับความห่างนี้มันห่างอะไรบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnCorner ครับทุกเรื่องราวมีมุมมองนะครับวันนี้ผมจอนก็มาปักหลักนะครับหลังเกมทีมชาติไทยเปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถานนะครับแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ครับศูนย์ประตูต่อสามนี่คือเรียกได้ว่าตบหน้าฉันให้มันตื่นนะครับเป็นเพลงเก่าๆเพลงหนึ่งเกมนี้มันทำให้เราได้เห็นหลายต่อหลายอย่างครับว่าเรายังมีความห่างกับทีมที่อยู่ในระดับเลเวลเบอร์อันดับต้นๆของเอเชียที่ก้าวไปสู่ระดับโลกเรียบร้อยแล้วอย่างเกาหลีใต้นะครับเรายังมีความห่างอยู่อีกค่อนข้างเยอะนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ทุกท่านได้ฟังกันครับว่าผมมองแบบไหนจากเกมที่เราเปิดบ้านแพ้เกาหลีใต้นะครับแล้วก็หลังเกมจากที่เราบุกไปเสมอเขาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามบรรยากาศต่างๆดีเยี่ยมแฟนบอลมาตั้งแต่ช่วงบ่ายครับบ่ายสามนี่คนก็เยอะมากๆแล้วสี่โมงครึ่งตอนที่มีการเปิดให้ผู้ชมเนี่ยเข้าไปอยู่ในสนามเนี่ยโอ้โหคนเนี่ยต่อแถวเข้าไปตั้งแต่สี่โมงครึ่งอะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วครับจบเกมการแข่งขันประมาณสักสามทุ่มครึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บแต้มได้นะครับในบ้านซึ่งเป็นเกมแรกนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะอิชิอิครับแต่ ศูนย์สาม ในครั้งนี้ก็ยังไม่แย่นักนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเลยว่าเฮ้ยทำไมผมมองว่าผลการแข่งขันนี้แพ้ครั้งนี้มันยังไม่แย่นะครับมันยังมีอะไรอีกสองนัดที่เหลือเนี่ยที่เราจะมองไปถึงข้างหน้าได้แต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับคลิปเนี่ยจะลงขนานกันไปนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok YouTube ก็มีคนอ่า follow เนี่ยเกินกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับก็มากกว่า สามแสน นะฮะก็ไปกด follow กันได้นะครับ TikTok ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ประมาณสักเกิน หกหมื่น แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านการแข่งขันเกมนี้ที่แพ้เกาหลีใต้ศูนย์ประตูต่อสามนะครับเอาบรรยากาศก่อนเกมก่อนบรรยากาศก่อนเกมก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยมีบรรยากาศก่อนเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดผมว่ายอดเยี่ยมที่สุดรอบ ห้า ปีถึง สิบ ปีนะครับนับตั้งแต่ในยุคของพี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับที่เต็มสนามซึ่งราชมังนะครับในเกมนี้หูคน สี่หมื่น กว่าคนนะผมว่ามีเหยียบเหยียบ ห้าหมื่น นะถ้ารวมคนที่มาดูจอยักษ์นะครับรวมคนที่เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นสื่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาโอ้โหบรรยากาศดีมากครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเพิ่งเก็บแต้มสำคัญได้นะครับเราไปเสมอกับทีมชาติเกาหลีใต้ได้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมานั่นก็ทำให้บรรยากาศในเกมก่อนหน้าที่จะเจอกับเกาหลีใต้นะครับแม้ว่าจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวตั้งแต่ก่อนเกมนะครับแฟนบอลก็ยังโอ้โหสนุกสนานอยู่กับซุ้มข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะบรรยากาศมันดีมากๆจริงๆนะครับซึ่งเกมนี้ครับมาซาทาดะอิชิอินะครับส่งผู้เล่นตัวจริง สิบเอ็ด คนเนี่ยเหมือนกับเกมที่เจอกับเกาหลีใต้เขาก็มีรูปแบบการเล่นวิธีการเล่นที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเช่นเดิมนะครับก็มีปฏิวัติคำไหมนะครับแบ็กซ้ายนะครับมีธีราทรบุญมาทันที่ผ่านความฟิตนะครับเล่นเกมนี้ได้เป็นตัวจริงได้นะครับแบ็กขวานิโคลัสมิเคลสันเซนเตอร์สองรายนะครับยังเชื่อมั่นในสุพรรณทองสงนะครับจับคู่กับทางด้านของพรรษาเหมวิบูลย์มิดฟิลด์ตัวกลางสองรายครับวิรเทพป้อมพันธ์กับพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับยังทำหน้าที่เป็นมดงานอยู่นะครับเชื่อมเกมแดนกลางตัดเกมแดนกลางนะครับหน้าต่ำนะครับหรือว่า playmaker เนี่ยเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์ฝั่งซ้ายนะครับเป็นสุภโชคสารชาติฝั่งขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับมีความเร็วทั้งคู่หน้าเป้านะครับคอยเก็บบอล แล้วก็คอยจบสกอร์นั่นก็คือสุภชัยใจเด็ดครับยังเชื่อมั่นใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่สามารถบุกไปเสมอกับเกาหลีใต้ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่เกมนี้นะครับเกาหลีใต้เขามาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ไม่มีความประมาททีมชาติไทยนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าพอได้ลูกแรกเนี่ยเขามีความระวังมากขึ้นในการกลัวการโต้กลับของเราเพราะเขารู้แล้วว่าไอ้ทีมชาติไทยเนี่ยก็มีจุดเด่นเหมือนกันมีความเร็วโต้กลับได้ดีเล่นบอลแบบวันทัชได้ดีนะครับจบสกอร์ได้นะครับในเกมที่แล้วเนี่ยเขาก็พลาดครั้งนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับบอกลูกทีมให้ละเอียดแล้วถ้ายิงได้สองลูกสามลูกกดได้ต้องกดซึ่งในเกมนี้เนี่ยช่วงแรกๆนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยทีมชาติไทยก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับยังมีความฟิตที่ที่เท่ากันยังมีความฟิตที่พอๆกันนะครับเราก็เล่นเหมือนเดิมครับไล่บี้ไล่บทนะครับแล้วก็พยายาม pressing แดนบนนะครับพยายาม pressing ในพื้นที่ด้านบนนะครับเพื่อที่จะได้บอลมาสวิตช์บอลเร็วแล้วก็จบสกอร์ให้เร็วเข้าไม่เข้าขอหาจังหวะจบสกอร์ไว้ก่อนซึ่งต้นเกมนะครับเราก็มีโอกาสนะครับยิงจากทางด้านของสุภโชคสารชาตินะครับรวมไปถึงสุภชัยใจเด็ดแต่หลังจากนั้นครับพอเกาหลีเขาเริ่มเซตเกมได้ตั้งเกมได้นะครับเขาก็ไม่ผีผามที่จะบุกค่อยๆเซตค่อยๆตั้งเกมซึ่งมันมีจุดหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าเกาหลีเขาไปทำการบ้านมามันก็คือพื้นที่ half space ข้างในอะที่เขาจะมองเห็นว่ามันจะมีช่องว่างค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างแบ็กสองข้างของทีมชาติไทยกับเซนเตอร์นะครับเขาก็จะแทงทะลุช่องไปตรงนั้นซึ่งในนาทีที่สิบสองเนี่ยมันมีจังหวะที่ มีการแทงทะลุช่องนะครับให้กับทางด้านซนฮึงมินนะครับหลุดเข้าไปแล้วไปยิงซ้ายเขายิงไม่ดีนะครับทางด้านของสุพรรณทองสงเนี่ยก็บล็อกไว้ได้แต่ว่ามันทำให้เห็นว่าเขามีวิธีการนะครับเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีช่องว่างตรงไหนซึ่งหลังจากนั้นครับหลังจากพยายามแทงทะลุช่องสุดท้ายครับเขาก็สามารถทำได้ทีนี้มันเป็นทะลุช่องทางฝั่งขวาบ้างและซึ่งฝั่งขวาของเขานะครับมันก็คือฝั่งซ้ายของเราก็คือธีราทรบุญมาทันนั่นเองนะครับเกาหลีเนี่ยมีการแทงทะลุช่องไปทางฝั่งซ้ายนะครับก็คือฝั่งขวาของเขาแล้วสุดท้ายครับเขาก็ปาดเข้ากลางมาแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้นะครับซึ่งจังหวะขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับของทางด้านเกาหลีใต้เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบของทางด้านเกาหลีใต้นอกเหนือจากสกอร์ที่ขึ้นนำนะครับนั่นก็คือธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยนะครับเกิดอาการบาดเจ็บจากจังหวะลูกนี้นะครับทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธีราทรเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่เกมก่อนหน้านี้นะครับที่ไปเสมอเกาหลีใต้ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมีอาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับระหว่างเกมการแข่งขันเกมนี้ก็ถูกเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันทำให้ทีมชาติไทยนะครับมีการปรับหมากส่งศุภณัฏฐ์บุรีรัตน์นะครับลงมาตั้งแต่ประมาณสักนาทีที่ ยี่สิบสองนะครับแล้วก็โยกอ่านิโคลัสมิคเคลสันนะครับไปเล่นทางฝั่งแบ็กซ้ายนะครับตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสอง ซึ่งหมากนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าอ่ามันทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยลดความน่ากลัวทางฝั่งซ้ายไปนะครับแล้วก็ลดความน่ากลัวทางฝั่งขวาไปเช่นเดียวกันถ้ามีมิเคลสันทางฝั่งขวานะครับเขาจะเล่นได้แบบสุดยอดเหมือนเหมือนที่เขาเล่นมาตลอดนะครับพอไปโยกไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับมันก็อาจจะเป็นโอเคเขายังทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมนะแต่ว่ามันก็ลดความอันตรายเพราะว่าพื้นที่อันตรายที่สุดของเขาก็คือทางแบ็คขวาอยู่ดีนะครับหลังจากนั้นครับทีมชาติไทยนะครับก็พยายามที่จะบุกเข้าใส่นะครับแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์พยายามออกบอลนะครับไปให้กับนักเตะที่มีความเร็วเลี้ยงกินตัวได้ดีนะครับในการที่จะทะยานไปข้างหน้ากินพื้นที่ไปนะครับบางทีก็ได้ฟาวล์นะครับนั่นก็คือทางด้านของสุภโชคสารชาติแล้วก็ทางด้านของเจริญศักดิ์วงกรแต่ในเกมนี้เนี่ยผมมองว่าชนาธิปสรงกระสินธ์ นะครับแทบไม่ได้บอลแทบไม่ได้มีโอกาสพลิกเลยเพราะว่าทางเกาหลีใต้เขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ประมาทและแล้วก็มีความระมัดระวังนักเตะที่อันตรายของไทยพอสมควรเลยโดยเฉพาะชนาธิปครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เจริญศักดิ์วงกรว่างมากแล้วก็ลูกของสุภโชคสารชาติเนี่ยได้บอลมาแล้วเขาสวิตช์บอลไปทางเจริญศักดิ์เราจะได้เห็นครับว่านักเตะของเกาหลีใต้เขาเขาพะวงกับชนาธิปมากกว่าเขาพยายามบีบพื้นที่ไม่ให้ชนาธิปมีช่องว่างมีพื้นที่ในการเล่นนะฮะแล้วก็บอลเนี่ยไปถึงเจริญศักดิ์แล้วเขาค่อยไปค่อยไป cover เจริญศักดิ์แทนนะครับและเจริญศักดิ์ก็จี้ลูกนั้นไปมีความเร็วแล้วก็ยิงนะครับไปติดโกลนะครับลูกนั้นก็อาจจะมีความอันตรายมีความหวือหวาแต่ว่าจบสกอร์นะครับสำหรับเจริญศักดิ์ก็ยังไม่คมพอนะครับนั่นก็ทำให้ครึ่งแรกเนี่ยหลังจากนั้นก็มีพรรษามีพรรษาที่ได้หม่งนะครับลูกหนึ่งที่บอลมันถากเสาไปถากเสาไกลไปก็มีความเรียกว่าหวือหวานิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกาหลีใต้ต้องมาพะวงอะไรมากนักนะฮะหลังจากนั้นครับทีมชาติไทยก็มีอาการบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งรายนั่นก็คือพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับซึ่งถือว่าเป็นกองกลางมดงาน ของทีมชาติไทยเลยแล้วก็สารัชเนี่ยก็ลงมาแทนที่นะครับสารัชอยู่เย็นลงมาแทนที่กับทีมระดับนี้ฮะโดนนำอาการบาดเจ็บของตัวหลักสองรายความฟิตที่ไปบดขยี้มาภายใต้อากาศหนาวจัดที่ประเทศเกาหลีใต้พอกลับมาที่ประเทศไทยเจออากาศร้อนจัดโอ้โหมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันยังมีช่องว่างครับช่องว่างของนักเตะไทยกับนักเตะดีกรีระดับเกาหลีใต้อยู่นะครับซึ่งทีมระดับนี้นะฮะเสียสมาธิปุ๊บเสียประตูไปมีอาการบาดเจ็บผู้เล่นตัวหลักโดนเปลี่ยนตัวออกมันเกิดการสวิงเกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นวิธีการเล่นพื้นที่การเล่นของแต่ละคนมันทำให้ทีมชาติไทยมีมีการหยุดชะงักอย่างชัดเจนนะครับโดยครึ่งหลังเนี่ยนะครับทีมชาติไทยก็พอเปลี่ยนไปแล้วสองคนก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะฮะหลังจากนั้นนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยมันมีช่วงที่ทีมชาติไทยเนี่ยพยายามเหมือนช่วงต้นครึ่งแรกครับพยายามที่จะบดพยายามที่จะขยี้พยายามที่จะหาประตูคืนแต่ท้ายที่สุดครับมันก็ยังมีความห่างกันอยู่อย่างชัดเจนในการจบสกอร์ที่คมกว่าลูก สองศูนย์ ครับของเกาหลีใต้นี่บ่งบอกเรื่องนี้ได้ชัดเจนคือเกาหลีใต้ปล่อยให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสจังหวะที่เล่นบอลสวยๆหลายต่อหลายครั้งแต่มันก็ได้แต่ป้อล่อไม่เป็นนะมันจะอยู่ในพื้นที่รอบนอกอาจจะเป็นจังหวะแบบลากเลื้อยไปแล้วก็ยิงไกลลากเลื้อยไปแล้วก็เปิดเข้าไปนะครับเขาก็สูงกว่าเขาก็ดักออกมาได้แต่จังหวะของเขาเนี่ยพอมันเป็นจังหวะที่เขาได้โอกาสเนี่ยมันคมเหลือเกินฮะลูกที่สองก็มันเป็นลูกที่อีแจซองลูกที่เป็นยุโรป connection อีแจซองเนี่ยเป็นนักเตะนะครับมาจากบุนเดสลีกานะครับเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์สิบนะครับจ่ายบอลไปให้กับซนฮึงมินนี่คือซูเปอร์สตาร์ที่สุดของทีมชาติเกาหลีใต้แทบจะที่สุดแล้วนะครับของทวีปเอเชียในปัจจุบันลากบอลเข้าไปครับโยกนิดเดียวครับมีพื้นที่โยกนิดเดียวครับศุภณัฏฐ์บุรีรัตน์นะฮะแบ็คขวาของเราก็หลงนะฮะแล้วก็ซัดด้วยซ้ายอย่างคมเลยครับเข้าเสาแรกเข้าไปผ่านปฏิวัติคำไหมเข้าไปสองประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้ต้องยอมรับว่าเห็นได้ชัดเลยฮะว่านักเตะดีกรียุโรปของเขานะครับมันสร้างความแตกต่างนะครับมากกว่านักเตะของไทยแค่ไหนนักเตะของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เล่นอยู่ในเคลีกนักเตะของเราส่วนใหญ่เล่นอยู่ที่ไทยลีกเคลีกก็เหนือกว่าไทยลีกแล้วของเราถ้าไม่ใช่ดีกรีไทยลีกส่วนใหญ่ก็คือไปเติบโตไปเล่นฟุตบอลที่เจลีกอาชนาธิปสรงกระสินธ์ธีราทรบุญมาทันสุภโชคสารชาตินะครับก็จะมีดีกรียุโรปแค่สองรายที่มันค่อนข้างชัดเจนก็คือทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันซึ่งก็ต้องโยกมาเล่นฝั่งซ้ายด้วยเจ็ดสิบนาทีเลยนะครับหลังจากธีราทรเจ็บส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับก็เป็นตัวสำรองที่ทีมในยุโรปก็มาเล่นทางฝั่งขวานะครับในช่วงครึ่งหลังหลังจากโดนนำไป สองศูนย์ แล้วเนี่ยเขาก็ได้มาเล่นทางฝั่งขวาแต่ว่าความอันตรายของศุภณัฏฐ์ก็ลดน้อยถอยไปเพราะว่าเขาจะไม่ได้เล่นกับทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันที่ถูกโยกไปทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นศุภณัฏฐ์บุรีรัตน์ที่รับบทเป็นแบ็คขวาในช่วงที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ได้ลงสนามลงมาแล้วส่วนชนาธิปสรงกระสินธ์ในวัยเลขสามนะครับเล่นสองเกมหนักๆติดกันกับทีมที่ pressing เขาเร็วๆมันก็เห็นนะฮะว่าด้วยพละกำลังด้วยอะไรหลายตัวหลายอย่างความฟงความฟิตนะครับยังสู้นักเตะระดับเกาหลีใต้ที่มาบีบ pressing เขาเร็วๆในแดนกลางไม่ได้มันคือความห่างครับเราเนี่ยชื่นชมนักเตะที่ไปเจลีกนะครับมีนักเตะที่มาจากลีกยุโรปซึ่งมันเป็นลีกเบลเยียมลีกระดับสองอะฮะเป็นลีกเบลเยียมบ้างลีกเดนมาร์กบ้างแต่โอ้โหไปดู list รายชื่อครับลูกแรกเนี่ยอีคังอินนะครับมีส่วนร่วมนี่คือนักเตะดาวรุ่งของเกาหลีใต้ที่เป็นแบบ wonderkid เลยนะครับปัจจุบันอยู่กับทีมระดับโลกอย่างเปเชปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับส่วนทางด้านของซนฮึงมินนี่ไม่ต้องไปอธิบายสรรพคุณอะไรมากมายนะครับมาจากลีกเบอร์อันดับต้นๆของโลกอย่างพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมาจากทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็มีนักเตะที่อยู่ในมิดทิลแลนด์นักเตะอยู่กับสตุตการ์ดนักเตะอยู่กับไมล์ที่อยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโซคยูซองนะครับอันนี้เป็นกองหน้าที่มาจากมิดทิลแลนด์ลีกเดนมาร์กเนาะแล้วก็มีอีแจซองนะครับคนที่แอสซิสต์ให้กับทางด้านของซนฮึงมินนะครับอันนี้ก็มาจากบุนเดสลีกาและก็ลูกที่สามครับเป็นลูกโด่งนะครับลูกโด่งนักเตะที่มีส่วนร่วมกับลูกนี้ก็คืออ่าทางด้านของคิมมินแจนะครับเป็นคนแอสซิสต์ให้เป็นคนหม่งนะครับคิมมินแจเนี่ยก็เป็นคนหม่งแอสซิสต์ให้นะครับให้เบอร์ห้าของเขาจบสกอร์ไปได้นะครับในลูกที่สามซึ่งคิมมินแจเนี่ยก็เป็นนักเตะที่คว้าแชมป์กันโชเซเรียอากับนาโปลีมานะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับต้นๆของยุโรปจากบุนเดสลีกาของเยอรมันนี่คือความห่างที่ที่ทำให้เห็นครับผลสกอร์ สามศูนย์ นะครับเราลองมาไล่เรียงรายละเอียดนักเตะที่อยู่ในยุโรปของเขามีส่วนร่วม ทั้งหมดเลยนะครับนักเตะที่อยู่ในยุโรปของเขามีส่วนร่วมอีคังอินมีส่วนร่วมจ่ายบอลทะลุช่องเข้าไปในที่พื้นที่ half space สุดท้ายก็จบสกอร์ได้ หนึ่งศูนย์ ทางด้านของอีแจซองนะครับจ่ายลูกที่สองนะครับมาจากบุนเดสลีกาให้ทางด้านของโซนฮึงมินนะครับจากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษยิงจบสกอร์ไปลูกที่สามคิมมินแจเคยเล่นกับกันโชเซียอิตาลีเล่นอยู่ในบุนเดสลีกาในปัจจุบันนะครับก็มีส่วนร่วมแอสซิสต์ซึ่งมันทำให้เห็นว่าเรากับเขายังมีความห่างกันพอสมควรเราชื่นชมนักเตะที่ไปเจลีกแต่เขาก็มีนักเตะที่อยู่ในเคลีกซึ่งมีเลเวลพอๆกับเจลีกแล้วก็มีนักเตะในยุโรปนะครับเป็นครึ่งทีมก็ว่าได้ส่วนนักเตะไทยเนี่ยก็ยังมีนักเตะในยุโรปยังน้อยอยู่แล้วก็ยังอาจจะเป็นตัวสำรองด้วยสำหรับศุภณัฏฐ์ก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีความห่างนี้มันห่างอะไรบ้างหนึ่ง basic สองกายภาพขนาดตัวนะครับความแข็งแกร่งนะครับสามความรวดเร็วสี่ความฟิตครับแม้ว่าจะเราจะเราไปใส่กับเขาบทบี้ขยี้กับเขาที่เกาหลีใต้ที่โซลคัพสเตเดียมได้เก้าสิบนาทีพอกลับมานัดนี้มาเจออากาศร้อนเราคิดว่าเราได้เปรียบเขาไม่ชินอากาศแต่สุดท้ายครับความฟิตของเขาในระดับดีกรีนักเตะยุโรปในระดับดีกรีนักเตะเคลีกมันก็เหนือกว่าเราอย่างชัดเจนครับพื้นที่ช่วงหลังๆเนี่ยพื้นที่มันเปิดมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาวิ่งเข้าหาบอลได้เร็วกว่าเขากระชากบอลได้ได้เร็วกว่านี่คือความห่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเราได้เห็นแล้วนะครับ สี่หมื่นห้าพั พันสี่ร้อยห้าสิบแปด คนเมื่อวานได้เห็นแล้วว่าโอ้โหเกาหลีใต้จริงๆถ้าเขาเอาจริงเนี่ยมันเป็นขนาดนี้ผมเชื่อว่านอกเหนือจาก สี่หมื่น เนี่ยมีคนดูถ่ายทอดสดเนี่ยผมว่ามีเป็นล้านนะครับเพราะว่ามีทั้งไทยรัฐทีวีนะครับมีทั้งถ่ายทอดสดผ่าน YouTube Channel นะครับของช้างศึกด้วยนะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมเกมไม่ว่าจะที่ในสนามหรือว่าที่บ้านนะครับการถ่ายทอดสดก็ตามแต่วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเขายังมีความห่างอยู่โดยเฉพาะนักเตะที่มีดีกรีที่เหนือกว่าเราถ้าเราย้อนกลับไปครับนักเตะที่ยิงได้นักเตะที่แอสซิสต์ได้ให้กับทีมชาติไทยเนี่ย ที่อยู่ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเนี่ยศุภณัฏฐ์เหมือนตายิงได้นัดที่แล้ว มิคเคลสันเป็นคนแอสซิสต์นี่ก็มาจากยุโรปนะฮะทั้งคู่เล่นอยู่ในยุโรปก่อนหน้านี้ในเกมกับสิงคโปร์นักเตะอย่างธีรศิลป์แดงดาลงมาก็เปลี่ยนเกมนี่คือนักเตะไทยที่เคยไปเล่นในลาลิก้าของสเปนเคยเล่นในเจลีกแล้วก็แอสซิสต์ให้ใครครับแอสซิสต์ให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตายิงสองลูกครับซึ่งศุภณัฏฐ์เนี่ยก็เล่นอยู่ในยุโรปย้อนกลับไปในช่วงที่ทีมชาติไทยเล่นเอเชียนคัพนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นก็เป็นนักเตะส่วนใหญ่ก็ศุภณัฏฐ์เหมือนตาสุภโชคสารชาติที่ยิงอุซเบกิสถานนะครับนี่ก็เล่นอยู่ในเจลีกนะครับย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ที่เอเชียนคัพนะศึกชิงแชมป์เอเชียนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกก็พาเหรดยิงให้ทีมชาติไทยครับถ้าไม่นับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยชนาธิปสรงกระสินธ์ยิงลูกหนึ่งเนาะชนะบาเลนเนาะตีเสมอ ยู เอ อี เนี่ยก็เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับธีรศิลป์แดงดายิงอินเดียนะครับที่ผม list รายชื่อมาแล้วผมพยายามจะบอกก็คือเราอาจจะยังมีนักเตะที่ไปเล่นอยู่ในลีกที่มันสูงกว่าไทยน้อย ยังน้อยอยู่นะครับและนักเตะเหล่านี้พอกลับมาเนี่ยเขาแบกเกิน เขาถูกใช้งานแล้วก็มีตัวเปลี่ยนมีตัวทดแทนที่น้อยเกินไปนะครับย้อนกลับไปแต่ละลูกแต่ละสกอร์แต่ละประตูหรือว่าในรูปเกมต่างๆการแอสซิสต์ต่างๆนักเตะที่มาจากเจลีกเอยมาจากลีกยุโรปเอยก็คือนักเตะที่เป็นแกนหลักที่ช่วยให้ทีมชาติไทยค่อนข้างเยอะเราต้องมีผลผลิตเราต้องมีผลิตผลนะฮะผลิตออกไป ไปอยู่ในยุโรปไปอยู่ในที่มันใหญ่กว่าอย่างเจลีกให้มันเยอะกว่านี้ครับซึ่งหลังเกมการแข่งขันนะครับมาซาทาดะอิชิอิก็มีการพูดถึงเกมนี้บอกว่าก็มีการไปสู้กับเขานะครับในเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะกลับมาเกมนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างก็คือสภาพร่างกายเกาหลีใต้เหนือกว่าอย่างชัดเจนเราเนี่ยพยายามจะเล่นเกมรับนะครับแล้วก็เกมรุกก็พยายามบิวอัพขึ้นไปครอบครองบอลให้ได้แต่ทำได้ไม่ดีพอนะครับหลังจากนี้อีกสองเกมครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าจะทำอย่างไรซึ่งจะเจอกับทีมชาติจีนแล้วก็ทีมชาติสิงคโปร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีให้ทีมแพทย์เนี่ยดูวิเคราะห์กันต่อไปซึ่ง point ของอิชิอิที่จะบอกก็คือนักเตะไทยครับพอไปเจอกับนักเตะที่อยู่ในเลเวลที่เหนือกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับความสามารถเขาเชื่อว่าสู้ได้นะครับเราแสดงให้เห็นแล้วเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่พอเล่นสองนัดสามนัดหรือว่าเล่นระยะยาวมากขึ้นเนี่ยหรือเล่นติดๆกันเนี่ยระยะห่างสามวันสี่วัน เห็นได้ชัดครับความฟิตครับความฟิตเรายังมีระยะห่างอยู่นี่คือสิ่งที่ทางด้านของอิชิอินะครับบอกเอาไว้แต่ว่าเขายังรู้สึกว่าทีมชาติไทยเนี่ยยังมีเป้าหมายในการที่ยังจะไปเล่นฟุตบอลโลกได้อยู่นะครับทีมชาติไทยผ่านมาสี่เกมครับตอนนี้เรามีอยู่สี่แต้มนะครับจากชัยชนะเหนือสิงคโปร์แล้วก็เสมอกับทางด้านของเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้นะครับเราตามหลังจีนจีนเนี่ยมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับชนะเราสามแต้มชนะสิงคโปร์เมื่อวานนี้ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอกับสิงคโปร์อีกหนึ่งเกมแล้วก็แพ้เกาหลีใต้หนึ่งเกมเกาหลีใต้เนี่ยมีสิบแต้มและสี่นัดเนี่ยเขาชนะสามเสมอหนึ่งก็คือเสมอกับเรานะครับซึ่งเรามองว่าเราจะผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปให้ได้เนี่ยนัดต่อไปสำคัญมากๆครับแพ้ไม่ได้เด็ดขาดในการไปเยือนจีนตอนนี้ยังไม่ประกาศสนามออกมานะฮะแพ้จีนคือตกรอบเสมอจีนนะครับเราจะมีระยะห่างจากจีนอยู่สามแต้มนัดสุดท้ายเราชนะสิงคโปร์ให้ได้เยอะๆแล้วก็ลุ้นให้จีนเนี่ยไปเล่นที่เกาหลีใต้แล้วก็แพ้เกาหลีใต้นะครับเราก็จะผ่านเข้ารอบเช่นเดียวกันหรือไปชนะจีนได้เลยนะครับที่บ้านของจีนเราต้องเชื่อมั่นนะฮะว่าเราสามารถทำได้ผมเชื่อว่าเราสู้กับจีนได้นะครับผลมันออกได้สามหน้าชนะเสมอแพ้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ชนะให้ได้เลยถ้าชนะเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายมากๆเราจะกลับมาแต้มเท่ากับจีนนะครับที่เจ็ดแต้มและนัดสุดท้ายเราจะเจอกับสิงคโปร์ในบ้านเป็นเกมที่ไม่ยากนักส่วนจีนจะต้องไปเยือนเกาหลีใต้อันนั้นมันจะอยู่ในมือเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจบเกมเมื่อวานนี้อย่าเพิ่งไปด้อยค่าทีมชาติไทยนะครับเราก่อนเกมสองเกมที่ผ่านมาเราเราแทบจะหวังแค่หนึ่งแต้มจากเกาหลีใต้เราสามารถทำได้นะครับส่วนจีนเนี่ยเขาหวังหกแต้มเต็มจากการเจอสิงคโปร์สองนัดเขาทำได้แค่สี่แต้มเพราะฉะนั้นมันมันยังมีส่วนที่ถ้ามองออกมาทั้งสองเกมมันยังมีส่วนดีอยู่และเรายังมีความหวังในสองเกมสุดท้ายเราไม่ต้องเจอกับเกาหลีใต้แล้วมีแต่งานที่เราสู้ได้แล้วทีนี้เราสู้ได้เต็มๆแน่ๆคือจีนกับสิงคโปร์ขอให้ทำให้ได้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับทุกท่านอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับยังมีงานยังมีภารกิจนะครับที่เหลืออยู่อีกสองเกมสุดท้ายนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับทุกช่องทางของจอนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ